สวัสดีครับ ผมนายศักรินทร์ ฤทธิสอนครับผม เป็นตัวแทนของกลุ่มหนึ่ง จะมานำเสนอความรู้เกี่ยวกับการรดน้ำดำหัวประเพณีสงกรานต์ของไทยครับผมปีวันขึ้นปีใหม่ของไทยครับผม ครับวันนี้ ก็จะมีอุปกรณ์การรดน้ำดำหัวครับก็คือมี หนึ่ง ถังครับผม ซึ่งข้างใน ข้างในประกอบด้วยน้ำอบครับ แล้วก็ น้ำหอมดอกไม้ต่างๆครับผมใช้ในการขอขอพรรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ครับผม แล้วก็ วิธีการสาดน้ำนะครับ ที่สำคัญคือวิธีการสาดน้ำนี่คือไม่ใช่ต้องไปสาดปึ้มอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ คือเราต้องค่อยๆขอขมาผู้ใหญ่ทีละนิดทีละนิดอะไรที่มันรุนแรงครับครับผม ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงเรียนขอนแก่นวิทยาลัยสองครับผม วันนี้เราจะมารดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในโรงเรียนครับ เนื่องในโอกาส วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยครับผม
ใต้เหนืออีสา
บรรยากาศร้อนๆนะตามเข้าไปดีกว่าครับผม
นทุกย่านทั่วไทยหลายที่ภาคกลางตะวันออกก็มีเราจัดจนเป็นประเพณีมอบวัฒนธรรมนำสิ่งดีเราเรียกประเพณีสงกรานต์ออกทำงานพลัดบ้านจากไกลไม่รอรา
หน้าโรงเรียน
เพื่อแลกเงินตราได้มาส่งคืนถิ่นฐานส่งเงินพร้อมรีบส่งสารสู่บ้านถึงมือแม่พ่อ ท่านชราป่านนี้ตั้งตา
ไปงั้นเราไปเล่นน้ำสงกรานต์ดีกว่ากับเพื่อนในโรงเรียน ไป ไป ตามมาตามมาตามมา
ส่งมาอีกที ฝากเงินเมียให้ช่วยส่งเสียลูกไปเรียน บอกมันภาคเพียรเรื่องเรียนลูกจายานี้ ส่วนเมียขอเป็นแม่สี จัดแจงให้ดีทางบ้าน อย่านอกใจอย่าคิดคบใครจูนจานคอยอีกหน่อยนะถ้าวันสงกรานต์เขาให้พักงานจะรีบกลับมา ส่วนตัวเราทุกวันค่ำเช้าเข้าทำงาน เหนื่อยจนจะขาดไม่เคยเกียจคร้านเลยนะ เฝ้าคอยถึงเดือนเมษา จะมาหาพลันถึงที่ เจอแม่พ่ออีกทั้งลูกเมียทันทีพ่อเจอหน้าตาพร้อมหน้ายินดีทั้งข้าวของมีฝากกันทุกคน ถิ่นแดนไทยทุกที่สดใสได้มีงาน เทศกาลสงกรานต์ชื่นบานสุขล้นสาดน้ำทั่วตามแห่งหน กมลชื่นเย็นชุ่มช่ำ แต่อย่าทำลายทำเสียจนไม่ดีงามของเก่าดีแล้วขอจงทำตามให้เขาลือนามสยามแหล่งความดี ใต้เหนืออีสานทุกย่านทั่วไทยหลายที่ภาคกลางตะวันออกก็มีเราจัดจนเป็นประเพณีมอบวัฒนธรรมนำสิ่งดีเราเรียกประเพณีสงกรานต์